มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100ล้านครับกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชมื้อนี้ครับทีมงานลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ทำเลทองครับผมในเนื้อที่7ไร่3งาน42ตารางวา ที่ดินแปลงนี้ครับผมทำเลสวยทำเลดีครับผมติดถนนคอนกรีต2ด้าน รูปแปลนสวยงามมากครับผมตั้งอยู่ที่บ้านนาแกตำบลหนองไห่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี การเดินทางสู่อสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผมใช้ถนนอุบลวารินกันทรลักษ์หมายเลข2178ครับผมเดินทางมาถึง อบต.หนองไฮเลี้ยวซ้ายครับตรงไปประมาณ3กิโลเมตรก็จะถึงอสังหาริมทรัพย์ที่คุณคู่ควรในเนื้อที่7ไร่3งาน42ตารางวาณบ้านนาแกตำบลหนองไฮอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี ใกล้สถานที่ราชการสำคัญครับผมบอกว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านนาแก500เมตรเท่านั้นครับผมใกล้กับอบต.หนองไฮ3กิโลเมตรนะครับผมเพียงแค่3กิโลเมตรเท่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสำโรงพิทยาคาร5กิโลเมตรครับ อำเภอโนนคูนครับตลาดโนนคูนเพียงแค่5กิโลเมตรเท่านั้นครับการเดินทางสะดวกสบายที่ดินแปลงนี้ครับมีเพื่อนบ้านเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอยู่ใกล้กับชุมชนขนาดใหญ่ บ่ว่าสิเป็นไฟฟ้าน้ำประปาครับผมอุดมสมบูรณ์นะครับผม สำหรับท่านที่กำลังมองหาครับที่นาโคกหนองนาโมเดลเฮ็ดเกษตรผสมผสานนักลงทุนระยะสั้นระยะยาวครับผมลืมบ่ได้ละครับ ซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับผมสามารถทำกำไร เก็งกำไรขายราคาดีครับซื้อไว้เป็นมรดกตกทอดให้แก่ครอบครัวอันเป็นที่รักของเฮา ที่ดินแปลงนี้ครับผมพิกัดนะครับเฮาปักหมุดวางพิกัดไว้ชัดเจนครับผมมี Google Map เดินทาง ไปสะดวกสบายสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์เฮ็ดโคกหนองนาเกษตรผสมผสานในเนื้อที่7ไร่3งาน42ตารางวาณบ้านนาแกตำบลหนองไฮอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีในราคาเพียงแค่ครับผมไร่ละ 160,000 บาทต่อไร่ครับผม 160,000 บาทต่อไร่เจรจาต่อรองกันได้ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 063-796-6355 ทีมงานทนายราชนนท์พร้อมเสิร์ฟตอนพี่น้องป้องปายครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ